สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวผลงานของทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ All New สองพันสิบสอง ที่ยังไม่ตกรุ่นเลยนะคะ มาจากสเกิร์ตรอบคัน X-Series นะคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะคะ รอบคันจะมีทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกันนะคะสำหรับลำนี้นะคะ เป็นรถ All New สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นตัวสี่ประตูสีขาวนะคะ เลือกมาตัดลายเหมือนตัว X-Series สองพันสิบแปด เลยนะคะ นี่ก็จะมีสเกิร์ตหน้านะคะ สเกิร์ตข้างนะคะ สเกิร์ตหลังค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานรอบคันกันเลยนะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วนะคะ จะหล่อลงตัวสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านด้านหลังนะคะ ด้านหลังของ X-Series นะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัดดำนะคะ แล้วก็จะมีเส้นแดงนะคะ เราใช้วิธีการติดตั้งโดยกาว สาม เอ็ม นะคะ ยางรองสเกิร์ตแท้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำยา primer ในการติดตั้งนะคะ นี่วิธียึดจิอ่ายึดอ่าตัวน็อตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราไม่ใช้ซิลิโคนในการติดตั้งนะคะ สวยลงตัวเลยนะคะสำหรับรถสี่ประตูสีขาวลำนี้นะคะ รับกับชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัดเป็น X-Series สองพันสิบแปด ที่สวยลงตัวเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น All New แบบนี้นะคะ เลือกเป็นสีขาวตามตัวรถนะคะ ตัดสีดำแล้วก็เส้นสีแดงนะคะ แบบนี้เลย นี่ สวยๆลงตัวนะคะ สำหรับหนึ่งลำนี้สีประตูสีขาวนะคะ ฝากผลงานของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อที่ช่างตั้มได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Dmax นะคะ Dmax ตั้งแต่ All New สองพันสิบสอง ยันปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ เรามีผลงานให้ชมรีวิวทุกวันนะคะ ทางหน้าเฟซอ่าหน้าเฟซหน้าเพจนะคะ แล้วก็ช่องทางทาง YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าชมได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ